นิทานบ้านตะวันตอนน้าเอ๋เจ้ามือหวย ช่วงเช้าก่อนหวยออก น้าเอ๋วางแดงนั่งกินข้าวด้วยสีหน้ามีความหวัง น้าเอ๋ โอ้โห ไก่ย่าง เค เอฟ ซี อร่อยจริงๆเลยนะ ถ้าวันนี้ข้าถูกหวยเมื่อไหร่จะซื้อวิทยุ เอ เอ็ม อย่างหรู เอาไว้ฟังเสียงน้องนุ้ย เสียงหวานๆของน้องมันคือสวรรค์ของข้าเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า มีแหม่ม มึงเลิกเพ้อจ้าได้แล้ว ไปซักผ้าเถอะ มัวแต่บ้าหวยอยู่ได้ เอ๋ เจ้าเจ้าที่รับ ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้นี่ หวยออกทีไรบ้าทุกที น้าเอ๋รีบไปล้างจาน แต่ใจลอยไปเรื่องหวย เอ๋ คนกำลังมีความหวัง ใช้งานอยู่ได้ เดี๋ยวเถอะหน่าสันแน่ มีแหม่มได้ยินรีบหยิบถาดฟาดหัวไอ้ที ว่าไงนะมึง เอ๋ เปล่านะที่รักยังไม่ได้ว่าอะไรเลย มีแหม่มระวังตัวไว้ เดี๋ยวมึงโดนแน่ เวลาเก้าโมงน้าเอ๋ออกไปซื้อถ่านวิทยุที่ร้านสะดวกซื้อ เจเจ ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทค่ะ น้าเอ๋ นี่ครับ เมื่อกลับถึงบ้านน้าเอ๋จะโต๊ะไม้ไผ่นอกบ้าน เปิดวิทยุเตรียมพร้อม ก่อนเที่ยงต้องพร้อม จากนั้นหยิบลูกปิงปองหมายเลขศูนย์ถึงเก้าใช้ปี๊บเขย่าแล้วหยิบออกมาสามลูก ได้เลขสาม ห้า เจ็ดน้าเอ๋ โอ้ย เลขสวย มีหวังแน่แน่โว้ย เวลาเที่ยงตรง แบ่งนันกำลังขี่รถไปบ้านน้าเอ๋ แต่แวะกินข้าวหมูแดงที่ร้านน้องออน บังค้าบังค้าเอาข้าวไก่แดงพิเศษหนึ่งตาลออน ข้าวหมูแดง ไก่แดงไม่มีโว้ย บางนั้นก็บอกแล้วว่าข้าวไก่แดง ออนเริ่มหงุดหงิด เองจะเอาอะไรนะไอพี่บัง บางนั้นก็ไก่แดงพิเศษไง ออนยิบถาดฟาดหัวป้าบ กวนตีนจริงๆมึงนี่ จะกินไม่กินก็ไป คนทำมาหากินนะเว้ย บางนั้น โอเคโอเค หมูแดงก็ได้ก็ได้ เออ กวนประสาทอยู่ได้ เดี๋ยวไม่ต้องแดกเลยนะ ตบหัวเพิ่มอีกที โอ้ย เจ็บนะโว้ย เวลาบ่ายโมงตรง บางนั้นมาถึงบ้านน้าเอ๋ น้าเอ๋ อยู่เปล่าน้าเอ๋ เออเออ เข้ามาเลยว่าข้าว่างพอดี บางนั้นน้าได้เลขแล้วเหรอน้าเอ๋ ได้แล้วโว้ย เลขเด็ดสามห้าเจ็ดบนล่างพันคูณพันสิบชุด รับประกันถูกแน่นอน ถ้าไม่ถูกเอ็งถีบหน้าข้าได้เลย บางนั้น ซื้อที่บ้านใจวิวเหมือนเดิมใช่ไหมน้าเอ๋ เออ ที่เดิม บอกเขาเลยว่าน้าเอ๋วังแดง เดี๋ยวจ่ายที่หลังได้
เวลาบ่ายโมงครึ่ง บังนันจดตัวเลข สามห้าเจ็ด เสร็จแล้ว ก็สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์แต่เครื่องมันดังสนั่น ควันโขมงเต็มซอย บังนัน โอ้ย เครื่องมันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย มีแม่มเดินทะลุควันมาหน้าเครียด ถือถาดตบหัวบังนันเปรี้ยง มึงเล่นบ้าบออะไรเสียงดัง ควันจะรมกูตายไล่บัง บังนั้นเจ็บหัวแต่ไม่กล้าตอบโต้รีบบิดรถหนีไปทันทีม่วงตรงบ้านเจวิว เวลาบ่ายสองบังนันมาถึงหน้าร้านหวยของเจวิว กับเฮียมิว เบรกดังเอียด เจ๊เจ๊เครดิตนาเอกวังแดงนะ เจวิว เอาเลขอะไร บางนันสามห้าเจ็ดบนล่างพันคูณพันร้อยชุดเลย เฮียมิวหลีตามอง รู้แน่ใจนะ จะเอาเยอะขนาดนี้ ถ้าไม่จ่ายหรือเจอดีแน่ บางนั้นไม่ต้องห่วงนาเอ๋บอกแล้วว่ารับประกัน จ่ายครบทุกบาททุกสตางค์เฮียมิว อืม งั้นเอื้อจะคอยดู เจวิวเขียนโพยหวยแล้วยื่นให้บางนัน เจวิว นี่จ้า ขอให้โชคดีนะบางนัน บางนันรับโพยหวยรีบขี่รถกลับบ้านนาเอ๋ เวลาบ่ายสาม ระหว่างเดินทาง รถบางนันน้ำมันหมดพอดี บางนัน เอาไอ้เวรทำซวยอีกแล้วกู เลยต้องเข็นรถไปปั๊มน้ำมันข้างทาง อามเด็กปั๊ม เติมเท่าไหร่ครับพี่ บางนัน เอาเบนซิน เก้าสิบเอ็ด เติม เก้าสิบห้า อาม ฮะ จะผสมทำไม สรุปเอา เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า กันแน่ บางนันก็บอกว่า เก้าสิบเอ็ด เติม เก้าสิบห้า ไม่เข้าใจเหรอ อาม พี่ จะเอา เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า กันแน่เนี่ย บางนัน งั้นเอา เก้าสิบห้า เติม เก้าสิบห้า อามปวดหัว สุดๆ พี่ย้ำทำไมวะ กูไม่เติมแล้ว ไปเลยไป บางนัน กูว่าไม่เติมก็ได้ สงสัยมึงอะมันบ้า อาม มึงไปเติมไหนก็ไปเลยนะ ไอ้ทิมขาย ไม่มีใครเติมผสมให้มึงนะ อามหงุดหงิดไล่ บางนั้นเลยจอดรถทิ้งในปั๊ม แล้ววิ่งขึ้นรถสองแถวแทน โชเฟอร์ น้องไปไหนครับ บางนั้น ไปสมุทรสาครซอยแปด เร็วเลยพี่
น้าเอ๋ เอ็งมาแล้วเหรอไอ้บาง แล้วรถเอ็งหายไปไหนวะ คือเรื่องมันยาว เดี๋ยวผมค่อยเล่าเถอะนะฮะ เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที เสียงน้องนุ้ยพิธีกรสลากกินแบ่งที่คุ้นเคยดังขึ้นจากวิทยุโต๊ะไม้ไผ่ บางนั้นน้าเอ๋ น้องนุ้ยมาแล้วโว้ยน้าเอ๋นั่งตาเป็นประกายทันที นุ้ยเสียงทางวิทยุ และรางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออกคือ ห้า แปด แปด อีกครั้งนะคะ ห้า แปด แปด ประกาศพร้อมย้ำสองรอบ ตัวเลขที่ประกาศไม่ใช่สาม ห้า เจ็ดที่น้าเอ๋แทงไว้ จากสีหน้าที่เคยเปี่ยมด้วยความหวัง กลายเป็นความสิ้นหวังในพริบตาน้าเอ๋ ไอ้บัง มึงเล่นไปเท่าไหร่วะ บนล่าง พันคูณพันร้อยชุด รวมก็สิบล้านเองนะ เธอเอ้ย เวนเอ้ย จะเอาที่ไหนไปจ่ายวะ ทั้งคู่ทะเลาะเถียงกันไปมา จู่ๆมีเสียงเคาะประตูหน้าบ้าน ตึงตึงตึงเฮียมิว ตะโกนลั่น เฮ้ย มาเก็บตังค์โว้ย เจวิว รับปากไว้ว่ายังไง สิบล้านมีไหมน้าเอหน้าซีด เหงื่อแตกพลัก หันมามองบังนั้นน้าเอ เอาไงดีวะไอ้บัง เจ้าหนี้มาทวงแล้ว กูว่าหนีหลังบ้านดีกว่า เอ็งตามกูมาน้าเอ๋ แกรอด้วยดิ อย่าทิ้งกันนะ รีบวิ่งตาม ทั้งสองเพ่นแนบออกหลังบ้าน ทิ้งให้เจวิวกับเฮียมิวยืนงงอยู่หน้าประตู วิทยุยังเปิดอยู่บนโต๊ะ เสียงน้องนุ้ย ปิดท้ายด้วยน้ำเสียงใสๆ นุ้ย วิทยุ นี่แหละค่ะ ก่อนวันหวยออก อย่าได้ห้าว อย่าเล่นเกินตัว ไม่งั้นคุณอาจเป็นหนี้สิบกว่าล้านได้ เสียงหัวเราะน้องนุ้ย คิกคัก ดันปิดฉาก
นิทานบ้านตะวัน ตอนน้าเอ๋มือหวย ตอนที่สอง เช้าวันหนึ่ง หน้าร้านข้าวหมูแดงของน้องออนกำลังคึกคักไปด้วยลูกค้า ทันใดนั้น เสียงมอเตอร์ไซค์ก็ดังสนั่นรึนบังนันกำลังบิดคันเร่งโชว์อยู่หน้าร้าน ออน ไอ้บังกูหนวกหูเว้ย บังนันไม่หนวกหูหรอกน้องออน มันเร้าใจดีตั้งหาก ออนหันควับ คิ้วกระตุกอ๋อเฮ้ย ไอ้บังตีดบังนันหัวเราะชอบใจ ยิ่งโดนด่ายิ่งโซออนที่กำลังตำน้ำพริก แอบหยิบสากกระเบือ ซ่อนไว้ด้านหลัง บังนันว่าไงจ้าน้องออน ชอบไหมจ้าเสียงเครื่องกู ออนทำเสียงหวานเย็นๆ ชอบสิไอ้บัง ชอบมากเลยพรึบออนยกสากกระเบือที่เลอะน้ำพริก ฟาดข้างหัวบังนันเต็มแรง บังนันโอ้ยเจ็บ เจ็บ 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 ออน มึงจะหยุดไหม ไอ้บัง พูดไปทุบไป ไม่ยัง บังนั่น ยอมแล้วออน ยอมแล้วออนถ้ามึงไม่หยุด กูเผารถมึงแน่ บังนั่น กลัวแล้วจ้า ออนตวัดเท้าเตะซ้ำไล่ออนตวัดเท้าเตะซ้ำไล่ ไปไกลๆเลยนะ ลูกค้ากูแตกตื่นหมดไอ้เลวบังนันลุกขึ้น ขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์สตาร์ทเครื่องอีกครั้ง ก่อนจะบิดหนีออกไปหนึ่งร้อยเมตร เร่งเครื่องลากยาวเหมือนท้าทาย ไม่หันกลับมามองร้านออนแม้แต่นิด ออนได้แต่กุมขมับ แม่ง อูเอ ไอ้บัง แต่แล้วเธอเห็นแสงไฟสีแดงกระพริบวูบวาบเข้ามาแต่ไกล ออนถึงกับเปลี่ยนสีหน้ารีบตะโกนแซวแทน เย่เย่ไอ้บังเร่งเครื่องอีกอีกกูชอบฮ่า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 บังนั้นไม่รู้เรื่องยังบิดเครื่องลากยาวเสียงดังลั่นถนน แสงสีแดงกระพริบใกล้เข้ามาเรื่อยๆ นั่นคือรถตำรวจ และผู้ขับก็คือจ่าอาร์ตจ่าอาร์ตขี่มอเตอร์ไซค์เข้าประชิด ขวาคอเสื้อบังนันกระชากไปข้างทาง แล้วบิดคันเร่งใส่หู รึนมึงชอบไหมฮะ โอ้ย หูจะแตกแล้วพี่ เมื่อกี้ยังว่ามันพอทีนี้ทำเป็นหูแตก บังนันรีบยกมือไหว้พอแล้วพี่ ผมยอมแล้วจ่าอาร์ตถ้ามึงไม่หยุด เดี๋ยวกูยึดรถนี่แหละ ไอ้สันดาน ครั้งนี้ไม่เตือนแล้วนะ เตรียมเสียปรับห้าร้อยที่โรงพักได้เลย อ่อนที่ยืนดูอยู่หัวเราะลั่น ฮ่าฮ่าฮ่ามันไงละมึงไอ้บังซ่าดีนัก แลบลิ้นใส่แล่แล่บังนั่นก้มหน้าไม่กล้ามองใครจ่าอาร์ตสั่งเสียงเข้ม มึงขี่ตามกูมาเลย ที่สอนออยู่นี้ อย่าคิดหนีบังนั้นจำใจขี่ตามจ่าอาร์ตไปโรงพักในสมุทรสาครอย่างเงียบกริบ
ที่โรงพักสมุทรสาคร บังนันยืนหน้าเซ็ง จ่ายค่าปรับไป ห้าร้อย บาท เสร็จแล้วก็ถอนหายใจแรง ก่อนจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่ตรงไปบ้านของน้าเอ๋ ฉากบ้านน้าเอ๋ บ้านไม้ไผ่เก่าๆ โต๊ะตัวใหญ่ตั้งกลางบ้าน วิทยุเก่าเสียงดังคลอ วันนี้วันที่ สิบหก แล้วนะ เสียงผู้ประกาศหวยดังออกมาน้าเอ๋เจ้าของบ้าน เจ้ามือหวยประจำซอย กำลังนั่งยกกาแฟขึ้นจิบอย่างอีโก้อีโก้ พึมพำกับตัวเองน้าเอ๋ วันนี้วันที่ สิบหก แล้ว มีเลขเด็ดๆบ้างไหมเนี่ย เสียงมอเตอร์ไซค์บังนันดังลั่น บึ้น มาหยุดหน้าบ้าน บังนันน้าเอ๋ อยู่เปล่าครับ อยู่ เอ็งมาพอดีเลยไอ้บัง บัง บะนะ วันนี้เอาเลขอะไรดีครับน้าเอ๋ทำหน้าสะดุ้ง ยักคิ้ว เอ้า มึงน่าเป็นอะไรมาอีก อย่าบอกนะว่ามีเรื่องกับใครอีกแล้ว บังนันหัวเราะเจือนๆ ใช่ใช่นะ มีเรื่องกับแม่ค้าข้าวหมูแดง กูว่าแล้วน้องออนอีกแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไรหรอกนะน้าเอ๋ถอนหายใจ หันกลับเข้าเรื่องทันที เอ็งฟังนะ ไอ้บัง เมื่อคืนกูฝันแปลก ต้องไปถามร่างทรงออแต้วที่ราชบุรี ช่วยกูไปทีได้ไหม ได้เลยนะ กำลังเจ็ดโมงเช้าพอดี ดี แล้วพอไปเสร็จ เอ็งแวะไปหาเจบิวด้วยนะ เอาเลขไปแทนหวย โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้เลย ทันใดนั้นมีแมมภรรยาน้าเอ๋ เดินออกมาจากครัว มีแมมไปไหนไอ้บัง ไปธุระข้างนอกครับ เออเออครับรถดีๆ ไอ้น้องชาย
แล้วมิแมมหันไปหาเอ ไอเอ มากินข้าวได้แล้ว กูทำเสร็จแล้ว เออเออ เดี๋ยวไป มึงอย่าช้านะ เดี๋ยวกูเก็บไม่ต้องแดก ฉากร้านน้องออน บันนันแวะร้านออนอีกครั้ง นั่งโต๊ะตบมือลงดัง ปั้ง ออนชำเลืองตา เอาอะไรอีกไอ้บัง บังนันทำหน้ากวน เอาข้าว หมูแดง แต่ไม่เอาหมู ไม่เอาน้ำแดง ไม่เอาแตงกวา ไม่เอาข้าว ไม่เอาใจ ออน เท้าเอว โอเคนั้นจ่ายกูมาหกสิบบาท บางนั้น อ้าว กูยังไม่ได้แดกเลย ออน ค้ากวนตีนไง ออนคว้าสากกระเบือนเก่าๆ โยนลงพื้นดังโครม ไปเลยไอ้บัง ก่อนตีนกูจะลงหัวอีกที บังนันหัวเราะแห่ๆ รีบบิดมอเตอร์ไซค์ออกไป กวนๆตามสไตล์ ฉากราชบุรีป่าสักศักดิ์สิทธิ์ เวลาสิบนาฬิกา บังนั้นมาถึงอำเภอปากท่อ วังมะนาว เจอสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีควันธูปตลบ บังนันยกมือไหว้ สวัสดีครับ อาจารย์แต้ว จ้า วันนี้จะให้อาจารย์ช่วยอะไรดี มาขอหวยครับ อาจารย์แต้วยิ้ม หยิบธูปออกมา นี่จะธูปใบหวย ดอกละสามร้อยบาทได้ครั้งเดียวนะ บังนันยกมือไหว้ สาธุ ขอให้ลูกช้างถูกด้วยเถิด อาจารย์แต้วอธิบาย เมื่อจุดธูปรอให้ไม่หมดดอก จะเห็นเลขสามหลักบนเท่า นั่นแหละนำไปแทง บังนันก้มกราบ รอ ผ่านไปสิบห้านาที ธูปดับพอดี ตัวเอกลอยขึ้นชัดๆ บังนัน เฮ้ย เลขอะไรเนี่ย เจ็ดเก้าสี่ เขารีบจดใส่มือ ถ้าผมถูกหวย ผมจะมาถวายอาหารนะครับอาจารย์ อาจารย์แต้วยิ้ม รดน้ำมนต์ให้บังนัน เย็นชื่นใจ จากบ้านนายเอ๋ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที บังนันกลับถึงบ้านนะเอ๋ แต่ทำท่าเซ็ง ขี้เกียจไปหาเจวิว เอาไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาและเอ๋แล้วค่อยไปแทงกับเจวิวก็ได้ ฉากร้านหวยเจวิว เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนหน้านี้ เจวิวกำลังนั่งโต๊ะหวย ค้างๆมีเฮียหมิว นั่งทัดตัวเอง เจวิวบ่นพรำ เอ๊ะ ทำไมวันนี้บางนันไม่มาแฮะ แปลกๆนะ เฮียหมิวก็ไม่รู้เหมือนกัน เจวิวยังหันซ้ายหันขวา รอคอยอย่างสงสัย
เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที บางนานขี่รถกลับมาถึงบ้านน้าเอพอดี เสียงวิทยุเก่าๆบนต้อไม้ไผ่ดังแว่วออกมา น้าเอตะโกน เอ็งมาพอดีเลยไอ้บาง เสียงน้องนุ้ยมาแล้ว โอ้ย เสียงจากวิทยุเสียงพิธีกรสาวคุ้นหูดังขึ้น น้องนุ้ย วิทยุ ขอเข้าสู่การถ่ายทอดสดสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉัน นุ้ยเจ้าเก่า วันนี้บรรยากาศการลุ้นรางวัลจะเป็นยังไง มาลุ้นกันนะคะ ไอ้บัง บังนันสะดุ้ง เฮ้ย อะไรวะ มีชื่อกูในวิทยุได้ไง เอ๋หัวเราะกลิ้ง <laughs> มึงโดนผีหลอกแล้วไอ้บัง เวลาผ่านไป สามสิบ นาที จังหวะลุ้นรางวัลเลขท้าย สาม ตัว น้องนุ้ยวิทยุ รางวัลเลขท้าย สาม ตัวจำนวน สองพัน รางวัล ถ้าไม่ถูกรางวัลเท่ากับว่าหวยแดกนะขอ น้าเอ๋ทำหน้าบึ้ง เอ้า ปากเสียไม่น่ารักเลยน้องนุ้ย บางนั้นหัวเราะ <laughs> อะไรวะ อย่าหัวเราะเสียดัง ล้างไว้ดีเว้ย เสียงวิทยุดังต่อ น้องนุ้ยวิทยุ และรางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออกคือ เจ็ด เก้า สี่ ขอย้ำอีกครั้งนะคะ เจ็ด เก้า สี่ ทันใดนั้นบ้านไม้ไผ่แทบแตกน้าเอบังนัน เย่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 เจ็ดเก้าสี่รวยแล้วเว้ย น้าเอกระโดดตัวลอยน้าเอพันคูณพันได้สองแสนไอ้บ้างงงรวยแล้วเว้ย น้าเอรีบหันมาหาบังนัน น้าเอเอ็งเอ็งเอ็งเอาหวยหวยมาเลย จะไปคืนเงิน บังนันหน้าเวอเออ ผมยังไม่ได้แทงกับเจวิวเลยนะ ทันทีที่สิ้นคำเสียงเฮฮากลายเป็นเงียบกริบ น้าเอชะงักหน้าซีดค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นเขียว นาเออะไรนะ มึงยังไม่ได้แทง บังนันหัวละกอกเกลียด ผมว่าจะไปแทงกับเจวิวน่ะนะ ไปเดี๋ยวนี้แล้วแหละ นายเอล็อกหัวเราะไม่ออก นายเอโธ่เวนเอ้ย มึงบ้าไปแล้วไอ้บังหวยออกแล้วใครจะแทงให้มึง มึงปัญญาอ่อนหรือไงวะ เมืองนั้นก้มหน้า ผมกอดโคน้าเอ น้าเอถึงกับร้องไห้โฮ ล้มลงกับโต๊ะไม้ใบ ชักดิ้นชักงอเหมือนเด็กโดนแย่งขนม ฮือกูอดเลยโว้ย คนมายาอ่อนอย่างมึงก็จมกูพังหมด ไอ้บัง พูดจบน้าเอลุกพรวด กระโดดถีบบังนั้นเต็มแรงออกไป ออกไปจากบ้านกูเลย บังนั้นทำหน้าเสีย รู้สึกผิดสุดๆ บังนั้นพึมพำโอกาสหน้าก็ยังมีนะนะ น้าเอร้องไห้ฟูไฟไม่เอาแล้ว มึงออกไป ฉากจบ เสียงน้องนุ้ยยังดังต่อในวิทยุ น้องนุ้ยวิทยุ อย่าลืมค่ะ ไปขอพรที่ราชบุรีกับอาจารย์แป้วแล้ว ต้องไม่ลืมแทงหวยกับเจ้ามือก่อนนะคะ ไม่งั้นอาจจะเสียโอกาสในการถูกหวย รายการกินแบ่งรัฐบาลจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะอิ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 น้าเอหันควับขวาวิทยุคืนถีบลงพื้นดังโครมน้าเอมึงหุบปากไปเลยไอ้นุ้ย เสียงสะอื้นยังก้องอยู่ในบ้านไม้ไผ่